กูเลยอ่ะมึงเชื่อไหมในกล้องอ่ะไม่มีรูปกูเลย
ถ่ายจุกุเล่ ได้ถ่ายจุกุเล่
เปิดดูได้เลย
ไม่ติดกิ๊กก่อนเดี๋ยวกูจะทำท่าเหม็นจุกุเล่
ยะ
จุกุเล่จุกุเล่
มึงพัดข้าวก็ยังเหม็นดิ
มันเม้นมัน
ไม่ฉีดใหม่วะเอามาฉีดใหม่ดิ
ฉีดจุกุเล่ กูลืมอะไรวะ
ลืมจุกเลย เฮ้ยอีกใบนึงอะไรเนี่ยเล่า
ไม่จบเลยนะ
ใครแม่งเป็นตัวต้นคิดวะ
อันเนี้ยของเรา
จุกุแร้
ของเราอันที่มัน เนี่ยเนี่ยกูกูอันนี้อันนี้ไหนเออไหนไหน
ทาจุกุแร้ไง ไอเอาแป้งทาจุกุแร้
แล้วของเราล่ะ
เออเนี่ยเนี่ยของเรา
มูนาเอาแป้งทาจุกุแร้
นะแป้งคันจักรแล้
จุกุแร้
เออจุกกู้
พอละมาเข้ากู
แล้วคืนนี้ร้านนอนไหน
ไม่ได้อยู่ใครเนี่ย
เหม็นที่ปาก
กูก็ว่างั้นแหละ
กินเหมือนฝรั่งไม่ได้ค่ะ ไหนมันเอากระจกมาดูเด้
ถูกในถุง
นี่ทาแป้งชาไทยอยู่กับถุงเลย เหมือนกูอ่ะให้ใส่ข้างหัวกูก็อยู่
น่าจะนิมทาแป้งแล้วนะ
ตอนนี้ นี่มึงทาแป้งหรือมึงขนแป้งเนี่ย
มึงไปตกถุงแป้งที่ไหนมา
นี่นี่ครึ่งหนึ่งเป็นจ้าเอ๋ครึ่งนึงสามครึ่ง
มาอีกหน่อยนึงเด้
เป็นจะเอ๋ครึ่ง
เอาไปทาจุกุแลนะ
หาเนี่ย
ดาเอาลิปสติกมาทาจุกุแลหน่อยดิ
พ่อมึงดิเหี้ย
ไอ้แล้วพอมันนะไอ้มันเอาไปทาปากต่อก็
เอาทาปากทีนี้มันไอ้
อร่อยสิคะ
ทำไมกลิ่นมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ดา ดาเอาลิปสติกมาทาปากหน่อยดิ
ไม่ทาแล้วเดี๋ยวหมด
นิดเดียว
ไม่เอา
เออทางเนี้ยแหละ
ไม่เอา เหี้ยเรียกไอ้สัตว์ไปเถอะ
แว่น